สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะ วันนี้นาพาเพื่อนๆมารู้จักกับผักฝรั่งเขานะคะ อันนี้คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งฝรั่งที่เก็บตามชายหาดมาค่ะ อันนี้คะน้าทะเลค่ะ อันนี้ผักโหมทะเลนะคะ อันนี้เป็นผักตำลึงนะคะตำลึงที่นาเก็บมาค่ะนี่ค่ะ ตำลึงฝรั่งนะคะอันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลวกแล้วก็ กินกับน้ำพริกแจ่วกันนะคะ นี่ค่ะ มีผักหลายอย่างนะคะ นี่ ตอนแรกอันนี้ผักบุ้งทะเลนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ คะน้าทะเลค่ะ นี่ค่ะ ได้มา อันนี้ผักโหมทะเลตำลึงค่ะ นี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่อย่างนะคะ แล้วก็ แจ่วบองค่ะนาตำเองด้วยค่ะปลาร้าเยอะๆแซ่บๆนัวๆค่ะ ไปค่ะ ไปต้มกัน ไปลวกกัน แล้วก็นาต้มไข่ไว้สองลูกนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะ วันนี้ นาพาเพื่อนๆมากิน นี่ค่ะแจ่วบอง แล้วก็ผักที่เราไปเก็บมาค่ะ มีหลายอย่างนะคะ มีตำลึงที่นาเก็บมาค่ะตำลึงแล้วก็ผักที่นา ผักโหมแล้วก็ผักคะน้าทะเล แล้วก็ผักบุ้งทะเลนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะกินถึงเย็นเลยนะคะ ไม่กินเฉพาะ มื้อเที่ยง ตอนนี้กำลังเที่ยงที่เดนมาร์กเที่ยง20 นาที มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวกัน นี่ อร่อยค่ะกินข้าวกับน้ำพริกนะ อร่อยแซ่บ นะคะ ไปอยู่ยื่นมายื่นมือมา แล้วก็มันยังมีไข่ต้มด้วยนะคะนี่ค่ะ มาดื้อค่ะ น่ากินข้าวเจ้าด้วยค่ะข้าวเหนียว น่ากินไม่ค่อยได้ข้าวเหนียว อยากกินบอกว่ามันอืดท้องค่ะ นี่ค่ะโอ้ยที่จริงอยากใช้มืออะค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาแว่นออกก็ใส่ไม่ได้มองไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะผักบุ้ง ไม่ใช่อันนี้คะน้านะคะนี่ค่ะ คะน้ายอดอวบๆเลย จิ้มจิ้มนะคะ รสชาติคะน้า ก็เหมือนคะน้าบ้านเราค่ะ ถ้าต้ม ลวกก็จะ ยอดขาวก็เขาจะบอกว่าไม่ขม ยอดแดงก็ขมอมหล่อมนิดนึง มาแกะเปลือกออกแล้วนะคะเนี่ย แล้วเราก็เอา ลวก ทำคะน้าหมูกรอบก็ได้ค่ะอร่อย แต่นาชอบกินอย่างนี้ ม้วนๆเลยนะคะเนี่ย ตำลึงที่เราเก็บมาค่ะ ถามว่า รสชาติตำลึงเป็นยังไง เขาก็จะเหมือนผักทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะไม่หอมใบตำลึงหรอกค่ะ ที่เขาเรียกตำลึงเพราะอะไรคะ มันเลื้อยขึ้นไป ข้างบนหรือว่าอะไรประมาณนั้นค่ะ เฉยๆค่ะ มันก็เหมือนผักทั่วไปค่ะ กรอบแล้วก็ จะมีรสชาติแบบ ผักอะค่ะ ไม่มีกลิ่นฉุนไม่มีอะไรสักอย่างค่ะ คะน้าก็จะเหมือนคะน้ากับเราบ้านเรานั่นแหละค่ะ ก็จะออกหอมๆหน่อย ไม่เน้นข้าวนะคะ เน้นผัก นี่ก็มีไข่ต้มค่ะ กินข้าวต้องกินกับไข่ต้ม น้ำพริกต้องกินกับไข่ต้มนะคะ ถึงจะอร่อย เห็นต้มเยอะๆอย่างนี้นะกินถึงตอนเย็นนะคะเอาไว้กินไม่ทำกับข้าวเลยค่ะตอนเย็น เพราะว่า ก็จะกินอย่างนี้ถ้าหิวก็มากินตอนเย็นอีก ถามว่าผักโขมทะเล รสชาติเป็นยังไง รสชาตินะไม่รู้จะบอกเหมือนอะไรค่ะ ไม่ขมไม่อะไร แต่ กลิ่นเขาจะเหมือนภาษาเหนือเรียกผักปังนะคะ ผักฝรั่งก็จะเรียกเหมือนผักสลัดนะคะ คล้ายๆ นี่ค่ะ รสชาติไม่มีรสชาติอะไรค่ะ ก็ กินเหมือนผักทั่วไป แต่กลิ่นเขาจะเหมือนผักปัง ผักบุ้ง อันนี้เป็นผักบุ้งทะเลนะคะ จะเอาแต่ยอดมันค่ะ ม้วน บ้านนาเขาจะกินอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาคลุกกับน้ำพริกนะ ผักบุ้ง รสชาติจะออก ขมปะแล่มปะแล่มค่ะ ขมอ่ำลำ ถ้าลวกนะคะ ถ้ากินดิบจะไม่มีรสชาติอะไรเลย อร่อยค่ะ รสจะออกประมาณนั้น รสจะออกคล้ายๆผักบุ้งผักคะน้าค่ะ นี่นะคะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยไปอีกรสอีกแบบเนาะค่ะ นี่ค่ะคะน้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะนาก็กินของนาอย่างนี้ค่ะ เนาะเก็บมาก็มาทำอย่างนี้ค่ะ มาทำกิน ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะทำไว้เยอะหน่อย ก็ถ้ากินคนเดียวก็ถ้ามันเหลือก็ใส่ ตู้เย็นไว้แล้วก็ เอามากินอีกมื้อนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มา นาชอบกินผักเล่นนะเพื่อนๆข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ชอบกินเล่น ก็เหมือนผักทั่วไปค่ะเราจะเอามาทำผัดเอามา แกงอ่อมอะไรได้หมดค่ะอันเนี้ยค่ะผักบุ้งนะคะแกงอ่อมได้อร่อย เพราะว่าเขาจะออกขมอำลำ อร่อยค่ะ เหมือนกวางตุ้งของบ้านเรานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ <laughs> กินโชว์นิดหน่อยค่ะ <laughs> แล้วก็ต้ม ให้เห็นแล้วนะคะแล้วก็กินได้ผักที่นี่นะคะ รสชาติก็แล้วแต่ใครจะไปดัดแปลงหรือทำอะไรกินเนาะค่ะตามนั้นมันก็มีวิตามิน กินแล้วก็ไม่อ้วน <laughs> เอาละค่ะคลิปนี้วันนี้นะขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ ขออนุญาตกินข้าวอยากใช้มือค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ